เล่าได้ทั้งวัน จะมาเล่าเรื่องหมอดูไฮเทคกับสบู่วิเศษณหมู่บ้านสุดซอยที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง แต่สัญญาณ 5G แรงจัดประหลัดบอก มีหมอดูชื่อดังนามว่าแม่หมอเบอร์รี่ นางไม่ได้ดูดวงด้วยไผ่ยิปซีหรือลูกแก้ว แต่ใช้แอปพลิเคชันทำนายอนาคตสุดล้ำ สแกนหน้าปุ๊บ รู้เลยว่าชาตินี้จะรวยเมื่อไหร่ มีผัวกี่คน แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าระวังโดนเท วันดีคืนดี มีข่าวลือหนาหูว่าแม่หมอเบอร์รี่ได้สบู่วิเศษมา สบู่นี้ไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวใสเด้งดึง แต่ช่วยให้เห็นผี ใครอยากเห็นผีตนไหน แค่เอาสบู่ไปถูหน้าตอนเที่ยงคืน แล้วสวดคาถา ผีจ๋ามาให้เห็นหน่อย รับรองมาเป็นขบวนการ เรื่องนี้รู้ถึงหูเฮียอา เจ้าของแผงพระเครื่องหน้าปากซอย เฮียแกเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี แต่เชื่อเรื่องธุรกิจ เฮียแกเลยคิดแผนการใหญ่จะซื้อสบู่แม่หมอเบอร์รี่มาขายต่อในราคาโกง เฮียแกบุกไปหาแม่หมอเบอร์รี่ถึงบ้าน ถามว่าสบู่วิเศษนี่มันจริงแท้แค่ไหน แม่หมอเบอร์รี่ยิ้มกรุ้มกริ่มตอบว่า ของดีมันก็ต้องมีของจริงสิเฮีย แม่หมอเบอร์รี่สาธิตวิธีใช้สบู่วิเศษให้เฮียอาดู นางเอาสบู่มาถูหน้าตัวเอง แล้วสวดคาถา ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮียอาเริ่มหน้าเสีย แม่หมอยิ้มแล้วบอกว่า เคล็ดลับมันอยู่ที่ใจค่ะเฮีย ถ้าใจไม่เชื่อก็ไม่เห็น ว่าแล้วนางก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เปิดแอปพลิเคชันแต่งรูปผี แล้วเอามาแปะบนหน้าตัวเอง เฮียอามองตาปริบๆ แม่หมอเบอร์รี่หัวเราะลั่น เห็นไหมล่ะคะเฮีย ผีมาแล้ว สุดท้ายเฮียอาไม่ได้ซื้อสบู่วิเศษ แต่ได้ไอเดียใหม่ เฮียแกเปิดคอร์สสอนแต่งรูปผีขั้นเทพ ใครอยากเจอผีแบบไม่ต้องเสี่ยงโดนหลอก แค่มาเรียนกับเฮียอา รับรองผีเต็ม Facebook ส่วนแม่หมอเบอร์รี่ก็ยังคงดูดวงต่อไป แต่เปลี่ยนจากสบู่วิเศษเป็นฟิลเตอร์ผีใน TikTok แทน เพราะขายดีกว่าเยอะ และเรื่องราวก็ออจบลงเพียงเท่านี้ กดติดตามช่องเล่าได้ทั้งวันไว้ เพื่อรับชมเรื่องราวใหม่ของเราได้ทุกวัน